แตงโมยอดนิยม โคนมพันธุ์ดี เส้นหมี่น้ำชา สวนสง่าอ่างหนองคู เชิดชูหมอเพลง ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขามทะเลสอ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตั้งอยู่เลขที่ 20 หมู่ 7 ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดยนางบุษรา อารีชาติ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอสูงเนิน รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกร.อำเภอขามทะเลสอ มีบุคลากรทั้งสิ้น 11 คน ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 1 คน ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียนจำนวน 1 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 7 คน และบรรณารักษ์จำนวน 1 คน มีอาคารห้องสมุดประชาชน 1 แห่ง และสกร.ตำบล 5 แห่ง ดังนี้ สกร.ตำบลขามทะเลสอ สกร.ตำบลโป่งแดง สกร.ตำบลพันดุง สกร.ตำบลบึงอ้อ และสกร.ตำบลหนองสวง ทิศทางการบริหารงานของสกร.อำเภอขามทะเลสอ ภายใต้ ปรัชญาเสริมสร้างปัญญาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต วิสัยทัศน์สกร.อำเภอขามทะเลสอ จัดการศึกษาเพื่อสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ก้าวทันเทคโนโลยีบนพื้นฐาน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือผู้เรียนมีคุณธรรมนำวิถีพอเพียง ผู้เรียนมีคุณธรรม หมายถึง ผู้เรียนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและชุมชน มีการช่วยเหลือสังคม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน นำวิถีพอเพียง หมายถึง ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์และพันธกิจของสกร.อำเภอขามทะเลสอ ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้านดังนี้ 1. จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาสมรรถนะ ทักษะการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้เหมาะสมในแต่ละช่วงวัยให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง และการปรับตัวให้ดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ก้าวสู่การเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างยั่งยืน 2. พัฒนาหลักสูตรรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อ และนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา การวัดและประเมินผลในทุกรูปแบบให้มีคุณภาพและมาตรฐานสอดคล้องกับรูปแบบ การจัดการเรียนรู้และบริบทในปัจจุบัน 3. ส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยีทางการศึกษา และนำเทคโนโลยีมาพัฒนาเพื่อเพิ่มช่องทางและโอกาสการเรียนรู้ รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัด และให้บริการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง 4. ส่งเสริมสนับสนุนแสวงหาและประสานความร่วมมือเชิงรุกกับภาคีเครือข่าย ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนและการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบต่างๆ ให้กับประชาชน 5. พัฒนาระบบการบริหารจัดการภายในองค์กรให้มีเอกภาพเพื่อการบริหารราชการที่ดีธรรมาภิบาล มีประสิทธิภาพประสิทธิผลและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ยกระดับการบริหารและการพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความรู้ทักษะสมรรถนะคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้การบริการทางการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงาน ระดับประเทศ กศน.อำเภอขามทะเลสอ ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2562 2563 และ 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชมเชย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมขยะมูลฝอย สำหรับนักศึกษากศน.ระดับประเทศ ประจำปี 2561 และ 2565 งานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ได้รับคัดเลือกเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าในโครงการ1ตำบล 1ผลิตภัณฑ์และการประเมินคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้าพรีเมียมระดับจังหวัด ประจำปี 2565 กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรศิลปประดิษฐ์จากผ้า กลุ่มสนใจ หลักสูตรอาหารขนม การทำไส้กรอกแหนม ขนมไทย และการทำพรมเช็ดเท้าแฟนซี เป็นต้น และกศน.ตำบลขามทะเลสอ รับการคัดเลือกให้เป็นกศน.ต้นแบบ 5D Premium Plus ประจำปี พุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับกลุ่มโซนลำตะคอง ระดับจังหวัดของสำนักงาน สกร.จังหวัดนครราชสีมา ระดับกลุ่มนครชัยบุรินทร์ และเข้ารับการประเมินระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขามทะเลสอถิ่นอุดม ชุมชนน่าอยู่สกร.อำเภอขามทะเลสอ เป็นสถานศึกษาพอเพียง ประจำปี 2558 จัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีศูนย์เรียนรู้ในทุกตำบล ได้แก่ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรผสมผสาน บ้านน้อยพัฒนา หมู่ที่ 8 ตำบลขามทะเลสอ โคกหนองนาโมเดล บ้านโคกสะออน หมู่ที่ 6 ตำบลขามทะเลสอ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านน้ำชา หมู่ที่ 3 ตำบลโป่งแดง โคกหนองนาโมเดล บ้านตะโหนด หมู่ที่ 3 ตำบลพันดุง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านหนองสวงพัฒนา หมู่ที่ 5 ตำบลหนองสวง ศูนย์การเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา นาดอนอีลม หมู่ที่ 6 บ้านดอนมักเลือ ทั้งนี้สกร.อำเภอขามทะเลสอ มีการดำเนินการและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งประโยชน์แก่ผู้รับบริการ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต